นียว
สวัสดีครับพี่น้องครับ
อ่า
กับข้าวเรียบร้อยแล้วครับ
กินแบบนี้
แต่แล้วก็
ได้นอน
โอ้
กิน
มื้อเช้า
ผู้ใหญ่
จะได้
เฮ็ดงาน
ผมจะมัก
นอนครับ
ต่อ
พวกกันเนาะ
แมน
มื้อเช้าก็เฮ็ดงานเด้อกินข้าวแล้วเฮ็ดงานเด้อ
เจ้ากินข้าวเจ้าเจ้าก็ไปนั่งข้างไอ้เสียงไอ้เสียงตู้รถพี่ตัว
เออเดี๋ยว
เพลา
โอ
เออมานั่งพี่กินข้าวเจ้าแล้ว
้เจ้ากินข้าวเจ้าเจ้ายังมานั่งกวมข้าวเหนียวอยู่
ข้าวเหนียวอยู่เจ้ากันไหน พ่อกินข้าวเจ้ามานั่งพ่อลงละ
ลืมเนาะ ลืมลืมข้าวลืมข้าวโทษโทษโทษ
มวย
โทษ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 
เออโทษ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 
โอ้ผิดงูจะขอโทษเขาได้
อยู่คนเดียวบ่ได้ยำบ่ขาดว่าเที่ยวบ่ดีวะทำหมดแล้วนะ
แม่
มันคือเพื่อมา
ยำม่อนข้าวเหนียวบ่ได้อะ
เปล่า หัวหน้าคุมเออ
เสียงวะ
อ๋อสีเบิ้งสีเบิ้ง ทอดปลาหัวหน้าคุมเป็นยังไง
นัววะ เสียง
อ่า อุ้ย
ตั้งสาวคอได้
พอทันได้ไปเบิ้งมันเนี่ยมันยากแต่ตัดเล็บโยดนะ
พอดีครับ
เบิ้งระวังมันมีเล็บมันป่นมาบ่น่ะอย่าว่าเป็นก้างปลาเด้อ ตัดเล็บไปว่ามันตอดปลา หนึ่งไก่เชฟโจครับ เอ็ม ทั้งเฉียงทั้ง ไอ้นั่น เฮ้ย วางเล็บก่อนดู เพิ่นว่าก้างป่า ก้างป่ายังก็เป็นวงวงเป็นวงวง ทอดจังไหนมันบ่สนใจปลาอร่อยกินข้าวแล้วดิ ฮะ แล้วมึงกินข้าวเลย
ข้างไปอ่ะ
เอ้าผมก็เห็นเจ้าไปอาบจะโดดแล้ววะ เออ
ปลาขาวซอยครับ
วันเนี่ยชุดที่เขาไปลักของเพื่อนได้นะมันบอก
เออ เออบาทเดียวนั่นละ
โมโมไม่ลัก
บ่เป็นรักดอก
ไปบ้านว่านห่วยนี่แหละ จะกระฟุกยังไงบ่
โอ้บ่แม่นพวกดอก มันสี่มือด้วย
<laughs> โอ้ยอย่ามาคุมปลาลักเถอะเว้ย <laughs> ห่วยพี่น้องห่วย
มือเติบด้วย งูบละ
ทอดไปเอาไปกินมื้อเช้า เอาให้ได้หลายที่สุดอะ เอาตาม ไอ้นั่นเจ้าของ โมเมนต์ว่าไปนั่งฝืนทอดทอดหกทุ่มตายซะเนาะ ทอดนี่ไรอีกสองสามชุดอีกอะพอ
แม่นอยู่
ต้องไปอาบน้ำอาบท่าเด้อีกพ่อควร
อาบน้ำก็ต้องนอนนั่นละ
ที่นอนย่ำเลย อู้สะอ่อนแต่ป่าใหญ่ดิวะ
ไป
ป่าบ้านไหนมันคือบ่โตใหญ่ปะนี่วะปลาขาวไหม
ปลาข้าวดิ
ปลาขาว แต่ปลาขาวก็บ่ใหญ่แบบนี้แม่น้ำมันเลิกเนาะสูน้ำซีเนาะอยู่นี่มันเลิก
ตาม ตามจริงอ่ะมันมัน ปลาขาวสวยมันนี่ซ้ำนี่ละ
อือ แสดงว่าพวกไอ้บ่ปล่อยมันใหญ่เองมันบ่
แมน
อืม
วานดูไหม วานดู
วานดูมันบ่ทันได้อันใหญ่เด้อ
<laughs> เอากระปีหนึ่งวันเดียวหนึ่งแล้วน้ำแดงก็วันเดียวหนึ่งได้ล่ะ
โอ้อยู่บนเขากะวานอยู่อันเครื่องน้ำมะพร้าวน่ะ
เออ
น้ำมันแห้งอ่ะ
อันนี้เหลืออีกสามตัว แก๊สก็ใกล้สิเบิดแล้วแล้วมั้งทางนี้
มันมีห้องกระสังเขาเรียกป่ากระสังพ่อมันได้
ตอนนี้
เอาเลี้ยงป่ายังเลี้ยงป่าซื้อไปอย่างค่อย
เอาโอ้
ฮะ
ว่าจะจับตรงนี้
เลี้ยงป่าซื้อไปอย่างคือสัง
ป่ากระเลี้ยงป่าในกระสัง
เอาเลี้ยงป่าซื้อกระสังกันเดียว
เขาเอิ้นแนวเลี้ยงป่าเอิ้นกระสัง
เอ้าเป็นอย่างเลี้ยงป่ากระสัง
ลงมาลงมา
มีเฮ็ดหยัง
เอา ลงมาตัวนั้นมันอัง
โอ้โห หกรถ
หกรถเนาะ
เกกะเออเอาง่ายๆเกกะ
โอ้ย ไปหาพริกแดงมาไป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  พริกสดนะนะพริกแดงนะ
โอ้โหพริก
ที่ไม่จะจำน้ำจิ้ม
พริกแดงยังมาแล้ว
กินกับวันนี้
พริกแดง
จะบ่อยากหรือ กับเจ้า
เอาพริกผงบ่ได้หรือ
บอนมาเสียม
โอ้ไปเบิ้งพริกแดงก่อน
เพิ่งใส่น้ำจิ้มอันเนี้ย
ก็อ่ะ
น้ำลายเนี่ยไอ้
เออไปเบิ้งนี่ของเขามีบ่เท่านั้นล่ะบ่มีนะบ่มีบ่มี
มันมีแต่พริกแห้งนั่นนะกว่า
ว่าอยาก
มาบักคนเก็บทุกมือว่ายังบ่รู้ว่าพริกมีบ่มี
กำนึงเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ตามกินที่พ่อกูบ่แซ่บ
เนี่ยตามกินเนี่ย
มันบ่มีฝนเนี่ยขุมแต่ลมมัน
มันล้มซื้อ
เออมันลม
แต่มันล้มเย็นดีด้วยล่ะ
เย็นดีอยู่มันน่ะดีเข้ามาข้างหลังโอ้ยคอนคันบ่ดับกองไฟอัน
บ่บ่เปิดพัดลมหรอกเนี่ย เว้ย
ว่ายายแหลมตาย นอน
นอนไม่ได้แล้ววันมันอูดวะ
อูด ควันอูด
เอ้านี่อย่างไร ฮะ
ไปบอกไม่เนยไม่เนยบอก อาบรถไอ้หุดรถหุดรถ ไอ้หยัง ผู้ใด
เรากินน้ำปลาย
เสียงเชียน บอง ผู้ใด
เนี่ย
เจ๊กับบักแบง
เออ ไว้ไว้ไว้
โอ้โหจากหอมแก้มนะวะ
โอ้เอามาไว้ทางนั้น
เดี๋ยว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 หาถุงใส่หาถุงใส่
เอาไว้แล้ว
เอ้า ความมีพริกสดมันจะได้น่ะ
มีอยู่ถึงนึงเพิ่นเอามาให้วะ
โอ้เพิ่นเอามาให้โอ้เป็น
เออดีแล้วดีแล้ว
โชคดีไป
จังบุญ
โชคดีไป
จะไปทำให้นู่นเนี่ย อ๋อ
มาเอา
เอากันเลย
พร้อมกันลองกินพร้อมกัน
เอ
เพิ่นกินมันแรกเพิ่นกินมันแรก
อ
ใจเย็น
หลุมมัน
ไว้ละเดี๋ยว
อะหยอยอะหยอยมัดไอ้ถุงให้ผมเนี่ย
ผมมีไปอาบแล้วเจ้าทอดถ่าผม เห็นบอก
ทอดถ่าบ่มีดอก
ทอดปลา
ทอดป่า
ทอดปลาทา
เออ ทอดถ่าทอดถ่าเขามีแต่เขามีแต่ทอดผ่าแล้ว
โอ้บ่ คือจากกันคือจากว่าคำเมื่อคืนนี้เนาะไอ้คิมเนาะ ที่เขาไปซื้อตำส้มมานะ ที่เขาไปซื้อตำส้ม
ว่า
โอ้อย่างก็ ว่าเขาน่ะนะว่าผมนะ
โอ้ เอียงก็ บ่สบายไปนอนไปกินยานอน
เออ เออ
อย่าอย่าไปกินไรเบียร์
เออมัน พอบอกคำนั้นจบมื่นเศร้ามาเป็นไหน
นอนสลบ
โอ้ล่วงเองเลยพอบอกว่าอย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอไปหมักละ
บ่สบายไปกินไปกินยามาเด้
ไปกินยานอนจะกินแตะเบียร์หลายเนี่ย
เออ เออจะกินแต่เบียร์หลาย
โอ้
<laughs> บ่สบายอะ
มาตื่นมื้อเช้ามานอนขดจุกูอยู่ในรถ
เออ
นั่นแหละ
มึงไม่ต้องเลยติดย้อนมึงอะแหละ
บอก
ไข่ก้อนเมื่อล่ะไออีกแล้วไอโชยแล้ว
เอา มึงว่าเดี๋ยว
นั่น
อาบน้ำคนที่ลูกยาบยาบเนาะ
มื้อนี้แต่เนี้ยก็บ่อาบเลยแหละ
โอ้ผมอะ
<laughs> แต่เนี้ยอาบ
ผมใคร
อาบ
มื้อนี้แหม
อาบอาบน้ำขวดโคกนึงโคกน้อยๆจำนี่แหละ
เออเอามาเช็ดโอ้เอามา
เออเอามาชุบใส่น้ำซีดใส่น้ำผมบอกแล้วมันเป็นเว้นเป็นกลับแล้วเฮ็ดกับผม
บ่ เมื่อคืนนี่ผมไข่ผมก็นอนต่างหากเลยเมื่อคืนน่ะผูกเปนอนต่างหากเลยเมื่อคืนน่ะ
เอานอนต่างหากอีเป็นหยังยามมันขึ้นรถมาเนี่ย
เออกับแมนอยู่
เออนอนอยู่ในแอร์เนี่ย
ไอ้น้ำเนี่ยเป๊ปซี่อะไรมันก็ต้องกินคนละเครื่องมันเลยไม่ได้กินข
อ่า
วดเต็มมาด้วยเนี่ย
โอ้มันก็เศร้าแล้วไปนี่น่ะ บ่มีอย่างเราเดี๋ยวพี่หมักกับไปคิมนั่นละ
เนี่ย
พี่หมักแล้วว่าอยากเป็นหลายแต่ เดี๋ยว
<laughs> เขาเป็นบ่เป็นไรดอกอย่าให้ไอ้หย่อยเป็นปากหอยเต้ๆไอ้หย่อยเป็น
เออ
โอ้
ใครดอก
ไอซื้อดอกบ่เคยไข่ไข่ก็อดทนได้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มีนอน
เออ
บ่มีลมอ่า
โอ้ มาพี่โลมาท่าน ขึ้นมาผมกินยาเด้อมื้อนี้พวกเจ้านั่งเป็นหมู่ผมเด้อ เบ้าแค่นั้นแหละสิ้นสุดครับเบ้าหลังจากนั้นสิบนาที
เออ
ว่าหันหลังมาบ่ท่านได้ออกใบพัดขอนแก่นเลยไปแล้วสองไหล โอ้ตายตายตายอาศัยว่าได้อีหลีวะ
มัน
หลับ
มันหลับ
หลับซ้ำมาดิ
เออ
มันหลับอัตโนมัติเนาะ
เอาก็บอกว่าจะหลับเด้อนั่งเมาเป็นหมู่ผมไปก่อนนะตา โอ้ตาผมก็มึนมาขึ้นเพราะผมนะกินยานะ เอาในคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปแยกย้ายอาบน้ำอาบท่าก่อนมาที่เนี่ย ไอ้อายอย ทอดปลาท่าอาจารย์นกขุม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ